เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เกม Play-in สุดมันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปรางวัลยกย่องผลงานของนักกีฬาค่ะ ส่วนบุคคลกันซะหน่อยนะคะ ใน Seeding Game ค่ะ หรือ แปด เกมค่ะ ที่มีการแข่งขันมาใน bubble ค่ะ รางวัลนี้นะคะจะนับแค่ผลงานใน bubble ล้วนๆค่ะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับผลงานของนักกีฬาเนี่ยก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีรางวัลอะไรกันบ้าง
เช่นเคยนะครับ รางวัลเหล่านี้เนี่ยก็ได้รับการโหวตการให้คะแนนต่างๆจากบรรดาสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อทางด้านหนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็โหวตมาให้ครับว่าในบรรดา
อือฮึ
แปด เกมนี้เนี่ยผู้เล่นคนไหนที่จะคว้ารางวัลเหล่านี้ไป
อือฮึ
เรามาเริ่มกันที่รางวัลส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับนั่นคือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าใน
อือฮึ
bubble แห่งนี้เนี่ยนะครับหรือที่เรียกกันว่า
อือฮึ
Bubble mvp เนี่ยครับอันนี้เป็นเฉพาะกิจจริงๆนะครับและก็เป็นไปตามคาดครับนั่นคือ
ค่ะ
damian lillard ครับโอ้โห
เดมโดล่าของเราค่ะเดมชาม
อันนี้ต้อง อันนี้ต้องยอมรับจริงครับว่าเขาสุดยอดจริงๆครับจากทีมที่ตามอันดับแปดเนี่ยนะครับอยู่สามเกมครึ่งสู้ต่อสู้พาทีมชนะหกแพ้แค่สองเท่านั้นครับพุ่งพรวดขึ้นมาอยู่อันดับแปดเข้าสู่
ค่ะ อือฮึ
Play-in เป็นที่เรียบร้อยครับและผลงานของเขาในในแปดเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อือฮึ
สามสิบเจ็ดจุดหก แต้ม สี่จุดสาม rebound เก้าจุดหก assist ด้วยการยิงระดับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหต้องบอกจริงนะครับว่าผลงานของเขาเนี่ยมันสุดยอดแล้วก็มหัศจรรย์หลายๆ play มากๆครับเหมือนจะเป็นการยิงจากโขโลโก้ตรงกลางสนามอย่างเงี้ยยิงแบบไกลๆลูกข้ามสวยๆเรียกว่ามันสุดยอดครบเครื่องจริงครับโดยเฉพาะสามเกมสุดท้ายใน seeding game เนี่ยนะครับโอ้โหห้าสิบเอ็ดแต้มหกสิบเอ็ดแต้มสี่สิบสองแต้มสุดยอดจริงๆครับและตามมาด้วยอันดับสองและก็อันดับสามเนี่ยอันดับสองนี่ก็คือเดวินบุ๊กเกอร์ครับและอันดับสามก็คือ
ค่ะ
ที เจ วอร์เรน
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยนะครับก็เสียดายเดวินบุ๊กเกอร์ครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีผลงานที่ดีนะครับแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่า
ค่ะ
damian lillard เนี่ยโดดเด่นกว่าจริงๆครับขอแสดงความยินดีกับ
ค่ะ
damian lillard ด้วยครับ
เราไปต่อกันที่โค้ชยอดเยี่ยมค่ะในเกมการจัดอันดับนะคะ หรือว่า Coach of the Seeding Game ค่ะ โค้ชของ Phoenix Suns ค่ะ ผู้ที่เป็นกุนซือค่ะ พาทีมเนี่ยเอาชนะ แปด เกมรวดค่ะรวดเลยนะคะ
อืม
จากทีม Phoenix Suns ค่ะ ที่ไม่ค่อยมีใครสนใจนะคะแม้กระทั่งสื่อแล้วก็แฟนๆค่ะ
อืม
ว่าเป็นทีมเนี่ยที่อยู่ในตลาดเล็ก แต่พอเวลามาในเกม
อืม
Seeding Game หรือว่าเกมใน Bubble เนี่ยแหละค่ะ โอ้โห ทุกคนให้ความสนใจกับผลงานอันยอดเยี่ยมนะคะ
จริงครับ
แปดศูนย์ ค่ะ ชนะรวดค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
สุดยอดจริงๆค่ะ นำโดยเดวิดมูเกอร์ค่ะ พวกเขาสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆบาสทั้งโลกเลยนะคะ
มากๆครับ
พวกเราเห็นการพัฒนาค่ะของผู้เล่นเด็กๆในทีมนะคะ และก็เห็นอนาคตของพวกเขาค่ะ กลับมาพา Phoenix Suns ผงาดค่ะ ได้รับการยกย่องจากนักกีฬาด้วยกันนะคะ
ครับ
จากสื่อเนี่ยที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญค่ะ หรือจากแฟนๆอย่างพวกเราด้วยค่ะ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยโอ้โหก็จับตาดูผลงานของ Phoenix Suns กันค่ะ
ใช่ ทีนี้เราไปต่อที่การยกย่องเพิ่มเติมนะครับในฤดูกาลปกติเนี่ยพวกเราจะเห็น
อือฮึ
All เอ็น บี เอ ทีมแรกทีมสองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับทีนี้ใน bubble ก็มีเช่นเดียวกันครับเขาก็จะเลือกผู้เล่นมาทั้งหมดห้าคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
โดยที่ไม่ได้สนใจตำแหน่งไม่ได้สนใจว่าอยู่ฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตก เอามารวมกันเลยครับ เรียกว่า all seeding game first team กับ second team นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ all seeding game first team กันก่อนครับ ทีมแรกในเกมการจัดอันดับทั้งหมด แปด เกมเนี่ยนะครับ ได้แก่ใครบ้างเรามาดูกันครับ คนแรกเนี่ยนะครับนั่นก็คือ Damian lillard ครับแน่นอนครับ mvp เดวินบุ๊กเกอร์ครับคนที่สองครับเจมส์ฮาร์เดนลูกาดอนชิตและก็ ที เจ วอร์เรนครับทั้ง ห้า คนที่เอ่ยมาเนี่ยนะครับต้องยอมรับจริงๆครับว่าทั้ง ห้า คนที่เอ่ยมาเนี่ยนะครับเหมาะสมและผลงานของพวกเขาเนี่ยก็โดดเด่นจริงๆครับ
อือฮึ เรามีทีมหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ต้องมีทีมสองค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่ All Seeding Game ทีมสองกันค่ะ ได้แก่ ยานิส อันเทโตคุมโปค่ะ คาวาย เลเนอร์ด คาริส เลเวิร์ต ไมเคิล พอร์เตอร์ จูเนียร์ และก็คริสแตป ปอซิงกิส
ทีมสองนี่ก็ใช่ย่อยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันครับมีทั้งยานิสมีทั้งคาวายโอ้โหยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีทั้งหมดสิบคนเนี่ยนะครับทั้งทีมแรกแล้วก็ทีมสองเลยครับผลงานของพวกเขาเนี่ยโดดเด่นจริงๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ทีนี้เรามากลับเข้าสู่เกมการแข่งขันเดียวในวันนี้ค่ะ แต่เป็นเกมที่มันมากค่ะ นั่นก็คือศึก Play in Game นะคะ ระหว่าง Portland Trail Blazers กับ Memphis Grizzlies
ก่อนที่เกมจะเริ่มทำการแข่งขันเนี่ยนะครับเซนเตอร์ของ
ค่ะ
Portland Trail Blazers ครับยูเซิร์ฟเนอร์คิชเนี่ยวันนี้ก็ได้รับข่าวเสียชีวิตของคุณยายของเขาที่บอสเนียครับจากไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยแหละครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยครับเขาก็ได้เปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เขาก็ไม่ได้อยากจะเล่นเลยอารมณ์จริง
ค่ะ อืม
อารมณ์และจิตใจของเขาเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆแต่เขาก็เชื่อว่าคุณยายของเขาเนี่ยก็อยากจะให้เขาเล่นเขาก็จะสู้ครับวันนี้เขาขอสู้เพื่อคุณยายของเขาเนี่ยครับและเกมวันนี้ครับถ้าเกิดสมมุติว่า Portland Trail Blazers ชนะเนี่ยก็คือจบเลยเขาก็จะเข้าไปสู่
ค่ะ
Play-off เจอกับ แอล เอ Lakers ครับซึ่งทีมของพวกเขาเนี่ยก็รู้ดีว่าการที่จะเจอกับ แอล เอ Lakers เนี่ยทีมของพวกเขาต้องพร้อมต้องพักดังนั้นเนี่ยการชนะวันนี้เนี่ยมันหมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะได้พักเพิ่มอีกหนึ่งวันครับก่อนที่จะเจอกับ แอล เอ Lakers ซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยทีมที่นำโดย
อืม
Damian Lillard mvp ใน bubble แห่งนี้เนี่ยครับเขาก็ไม่ยอมครับเขาต้องการชนะให้ได้ที่สุดและวันนี้ Damian Lillard ก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เขาสู้เต็มที่ครับโอ้โหวันนี้เนี่ยทั้งยิงสามทั้งข้ามล้มลุกคลุกคลานโดนเข่าของโจนาสนะครับคางไปกระแทกพื้นเลยครับวันนี้ก็สู้ต่อไปครับไม่ยอมให้ทีมแพ้แน่นอนครับและที่น่ายกย่องชื่นชมอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือยูเซิร์ฟเนอร์คิชเนี่ยแหละครับที่วันนี้เนี่ยโหสู้ด้วยใจที่แบบไม่ค่อยดีเลยคุณยายเสียชีวิตเนี่ยนะครับแต่เขาก็สู้ครับโอ้โหเต็มที่จริงๆวันนี้กลายร่างเป็นเครื่องจักรการ
อือฮึ อืม
rebound ครับโอ้โห rebound คนเดียวเลยยี่สิบเอ็ดครั้ง
โอ้โฮ
เกินครึ่งหนึ่งของทีม Portland Trail Blazers เลยครับโอ้โห rebound แล้ว rebound อีกวันนี้สู้ช่วยวงในทำแต้มจากวงในยิงสามคะแนนก็ได้วันนี้นี่ครบเครื่องจริงๆครับและอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือคู่หูของ
อือฮึ
Damian Lillard ครับอย่าง
ค่ะ
ซี เจ แมคคอลัมโอ้โหนี่คนนี้ก็บอกว่าบาดเจ็บหลังไม่รู้ไม่รู้เจ็บยังไงครับโอ้โหฟอร์มนี่สุดยอดจริงๆครับโดยเฉพาะ quarter ที่สี่มาได้ถูกที่ถูกเวลามากๆเพราะว่า
อือฮึ จริงค่ะอืม
quarter ที่สี่เนี่ย Damian Lillard เนี่ยโดนเมมฟิสเนี่ยจับตายเลยยังไงก็ไม่ยอมให้
ค่ะ
Damian Lillard เนี่ยโกยแต้มให้ได้ใน quarter ที่สี่เนี่ยนะครับแต่เขาทำได้ quarter ที่สี่เนี่ยนะครับ ซี เจ แมคคอลัมเนี่ยกดไปถึงสิบสี่แต้มโดยเฉพาะช่วงสอง play สุดท้ายเนี่ยที่เขาเจอตัวตัวกับจามอแรนเนี่ยนะครับว่าที่ rookie แห่งปีเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นสอง
อือฮึ
play ที่สุดยอดจริงๆครับเริ่มจากการยิงสามคะแนน
ค่ะ
เสร็จปุ๊บอีก play นึงนี่คือเคาะข้ามไปแล้วยิงต่อหน้าโอ้โห บอกว่าพี่รู้นะว่าน้องนี่คือว่าที่ rookie แห่งปี แต่เกมนี้พี่ขอนะ อะไรประมาณนี้ครับ
จามอแรนก็เต็มที่แล้วจริงๆค่ะ
โอ้โหวันนี้สุดๆจริงๆครับ และสุดท้ายครับพระเอกตัวจริงครับ
อือฮึ
คาเมโลแอนโทนีครับยิงตอกตะปูปิดฝาโลงครับในช่วง ยี่สิบ กว่าวินาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับเกมที่ผ่านมาเนี่ยที่เจอกับบรุกลินเนสเนี่ยในมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับการยิง สาม คะแนนของคาเมโลแอนโทนีเนี่ยถ้าลงก็คือเลิกเลยเหมือนกัน
ค่ะ
แต่วันนั้นไม่ลงครับ วันนี้เหมือนแบบ replay เลย มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ damian lillard เนี่ยปั้นให้โยนออกไปวันนี้เนี่ยนะครับโอ้โหวันนี้คาเมโลบอกวันนี้พี่ไม่ยอมพลาดแล้ว ยิงโชกเข้าไปโอ้โหตอกตะปูปิดฝาโลงครับนำห่างทำให้ทีมนะครับเข้าป้ายไปได้อย่างยอดเยี่ยมจริงครับและผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับ damian lillard ครับสามสิบเอ็ด แต้ม สิบ แอสซิสต์เป็น double double นะครับวันนี้ยิง สาม คะแนน สิบสี่ เข้า ห้า สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์วันนี้ไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่ครับ
อือฮึ
แต่ก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมครับ ซี เจ แมคคอลลัมครับ ยี่สิบเก้า แต้ม สาม rebound ครับ คนนี้เป็นอัศวินคอยช่วย damian lillard วันนี้ quarter ที่ สี่ นี่โดดเด่นจริงๆครับยูเซฟเนอร์กิชครับ
อือฮึ
ยี่สิบสอง แต้ม ยี่สิบเอ็ด rebound ครับ โอ้โห สุดๆ จริงๆครับ เป็น double double ครับ สู้เพื่อ grandma ครับ ได้อย่างสุดยอดจริงๆครับวันนี้ และคาเมโลแอนโทนีครับ โอ้โห ยี่สิบเอ็ด แต้ม สาม rebound ครับ พระเอกตัวจริงยิง สาม คะแนนท้ายเกมครับ ย้ำชัยชนะในวันนี้ ชัยชนะในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นชัยชนะแบบ สี่ เกมรวดครับ
อือฮึ
แล้วมันเป็น สี่ เกมที่แบบ portland เนี่ยต้องการจริงๆนะครับ ไอ้สามเกมก่อนหน้านี้เนี่ยมันแพ้ไม่ได้ วันนี้นี่ยังโอเคหน่อยแพ้ได้ แล้วก็มีโอกาสแก้ตัวแต่อย่างที่บอกครับว่าพวกเขาเนี่ยรู้ดีว่าการที่จะเจอกับ
ค่ะ อือฮึ
แอล เอ Lakers ได้เนี่ยสภาพร่างกายมันต้องพร้อม นี่เท่ากับเขาได้พักเพิ่มอีกหนึ่งวันนะครับเนี่ยก่อนที่จะเจอกับ แอล เอ Lakers วันพุธนี้นะครับ วันพุธนี้ แปดโมงเช้านะครับ
พลาดไม่ได้เลยนะคะ
ห้ามพลาด สนุกแน่นอนครับซีรีส์นี้เนี่ยเพราะว่าทีม
<chuckles> ค่ะ
portland เนี่ยมันเป็นทีมอันดับ แปด ที่ไม่ใช่อันดับ แปด แบบปกติโอ้โห
จริงๆจริงๆค่ะ
สุดๆ จริงๆนะครับ แล้วมันจะเป็นเพลย์ออฟรอบแรกที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์เต็มทีมไปหมดเลยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
อืม
โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเลบรอนเจมส์
ดูกันตาห้ามกระพริบเลยนะคะ
แอนโทนีเดวิส damian lillard คาเมโลแอนโทนีอย่างเงี้ย โอ้โห สุดๆ เลยนะครับเนี่ยห้ามพลาดจริงๆครับ ซีรีส์นี้เนี่ยน่าจะเป็นซีรีส์ที่สนุกที่สุดในเพลย์ออฟรอบแรกแล้วก็เป็นได้ครับ
แต่เดี๋ยวแอบคิดได้ค่ะไหนมินเอบอกว่ามันคือรางวัลของคนที่ได้อันดับหนึ่งไงคะต้องมาเจอกับทีมอันดับแปดค่ะแต่อันนี้แบบดูแล้วแบบรางวัลอันดับแปดเนี่ยกลายเป็น
โอ้โห ใช่ครับ
Portland Trailblazers เนี่ยดูแล้ว
อย่างที่บอกครับว่า portland เนี่ยเป็นทีมอันดับ แปด ที่ไม่ใช่อันดับ
<sighs>
แปด จริงๆครับโอ้โห
เหนื่อยเลย <chuckles>
ไม่น่าเชื่อจริงๆครับ สุดยอดแน่นอนครับ
ค่ะ
คู่นี้มันแน่ๆครับ ห้ามพลาดครับ
หันมาดูในฝั่งของ Memphis Grizzlies บ้างนะคะในฝั่งของ
ครับ
Memphis Grizzlies ค่ะก็ยังคงเป็นปัญหาเดิมๆค่ะคือการเปิดเกมที่ไม่ค่อยดีนะคะแต่วันนี้เขาแสดงให้ทุกคนเห็นค่ะว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ในจุดจุดนี้ได้ถึงแม้ว่าทีมของเขาเนี่ยเต็มไปด้วย rookie ที่ประสบการณ์ไม่ค่อยมากเป็นแกนหลักของทีมนะคะแต่วันนี้เขาไม่ยอมค่ะในช่วง quarter แรกเนี่ยเขาตามถึงสิบหกคะแนนนะคะแต่เขาก็สามารถ run กลับมาแซงได้ค่ะนำทีมโดยว่าที่ rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะอย่างจามอแรนค่ะเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเขาเนี่ยมีอาการเจ็บที่นิ้วโป้งขวาค่ะมาตลอด
อืม
สามถึงสี่ เกมที่ผ่านมาแต่วันนี้ฟอร์มและผลงานเล่นเหมือนไม่ใช่คนเจ็บเลยนะคะทั้งลุยทั้งข้ามค่ะแล้วยังมีการยัดห่วงใส่ผู้เล่น
อืม จริงครับ
Portland Trailblazers เนี่ยหลายต่อหลายครั้งด้วยค่ะวันนี้สามคะแนนก็มาค่ะยิงสามคะแนนก็ทำได้ดี
จริงครับ
เรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะคะ เหมือนประกาศให้ทุกคนได้ทราบเลยค่ะว่าเขาเนี่ยแหละเหมาะสมมากกับรางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี
อืม
ในขณะที่คนอื่นๆของทีมค่ะ วันนี้ก็มีผลงานที่ดีมากนะคะ
ครับ
อย่างดีลอนบรูคค่ะตัวแม่นของทีม วันนี้ก็มี field goal ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยิงสามคะแนนลงถึง สี่ ลูกค่ะ หรือว่าจะเป็นแบรนดอนคลาร์ค่ะ วันนี้ก็ทำได้ดีเลยนะคะ ทั้งวงในและวงนอกค่ะ คนนี้นะคะ ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเนี่ยดูแล้วเนี่ยเป็นอนาคตของทีมได้อย่างสบายๆเลยค่ะในส่วนของเซนเตอร์ของทีมค่ะ
จริงครับ
อย่างโจนาส วานชิเนสนะคะ วันนี้ค่ะ โอ้โห ก็ชนกับจูเซิร์ฟเนอร์คิสได้อย่างมันจริงๆค่ะ เรียกว่าในเกมวันนี้ค่ะ พวกเขาทำอย่างเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ
จริงๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดพวกเขาเล่นแบบนี้เนี่ยนะครับ สองสาม เกมที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยขอชนะสักสองเกม
ค่ะ
หรือเพิ่มจากนี้อีกสามเกมอะไรประมาณนี้นะครับพวกเขาก็ยืนอันดับแปดแบบสบายๆครับมีโอกาสที่จะชนกับ
อืม
Portland Trailblazers ถ้าเกิดสมมติว่า
ค่ะ
Portland เข้าที่เก้าเนี่ยก็ยังมีโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งเกมแต่พอตอนนี้ตัวเองตกมาอยู่อันดับเก้าเนี่ยก็เรียบร้อยเลยครับถ้าเกิดแพ้ก็คือตกรอบทันทีเนี่ยแหละฮะ
น่าเสียดายจริงๆนะคะ
อืม
และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ค่ะ จามอแรนค่ะ วันนี้จัดไป สามสิบห้า แต้ม สี่ rebound แปด แอสซิสต์ ครบเครื่องมากๆค่ะ วันนี้โชว์ฟอร์มเป็นว่าที่ rookie แห่งปีเลยค่ะ โจนาส รันชูนัสค่ะ วันนี้นะคะ จัดไป ยี่สิบสอง แต้ม สิบเจ็ด rebound ที่ก็ double double สู้กับจูเซฟเนอร์คิชเลยค่ะ ดีลอนบรูคค่ะ ยี่สิบ แต้ม สอง rebound แบรนดอนคลาร์ก ยี่สิบ แต้ม สี่ rebound สาม แอสซิสต์ สำหรับเส้นทางของ Memphis Grizzlies นะคะ จบที่ตรงนี้ก็ถือว่าสุดยอดและยอดเยี่ยมเกินความคาดหวังมากๆแล้วค่ะ
ครับ จริงครับ ต้องชื่นชมครับ
เราก็ติดตามชมกันอีกทีหนึ่งในฤดูกาลหน้านะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถพัฒนาผู้เล่นในทีมไปได้มากขนาดไหนค่ะ
อืม
นำทีมโดยจามอแรนค่ะ ติดตามชมกันค่ะ
เรามาปิดท้ายกันที่ Play of the Day ครับวันนี้ให้
ของฤดูกาลปกติแล้วนะคะ พรุ่งนี้พักหนึ่งวันค่ะ จะไม่มีเกมการแข่งขันนะคะ แล้วก็จะไปมีเกมการแข่งขันอีกทีหนึ่งค่ะ ในคืนวันจันทร์นะคะ เที่ยงคืนครึ่งเข้าสู่เช้าวันอังคารค่ะ กับ เอ็น บี เอ Playoff สองพันยี่สิบ ที่ทุกคนรอคอยค่ะ
อืม
อยากให้ทุกคนเนี่ยบรรยายความรู้สึกจริงๆค่ะ ว่ามาถึงจุดนี้จนจะเข้าสู่
โอ้โห
Playoff แล้วเนี่ยทุกคนรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไหนจะเข้าสู่ Playoff แล้ว พวกเราขอไลค์
ขอซับ
ค่ะ กด sub ได้ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับ เอ็น บี เอ ค่ะ และ recap สูงๆจากพวกเราสองคน นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ